พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Seal Mobile เกมมือถือแนว MMO จากเกมออนไลน์โคตรคลาสสิก Seal Online นั่นเองนะครับ โดยในเกมนี้ยังคงจุดเด่นของเกมดั้งเดิมเอาไว้มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมืองอีริมครับ เห็นปั๊บก็คิดถึงเลยครับ นี่มันเมืองเดิมเลยชัดๆ ส่วนการต่อสู้ก็มีการทำ combo ด้วยนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำเหมือนในเวอร์ชันต้นฉบับแล้วครับ เนื่องจากเป็นเกมมือถือนะครับ ก็เลยอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เราสามารถเล่นได้ง่าย และก็สะดวกสบายมากขึ้นครับ และในเกมนี้เนี่ยเราไม่ได้ผจญภัยเพียงลำพังนะครับ เพราะว่าจะมีสัตว์เลี้ยงคู่ใจติดสอยห้อยตามไปด้วยครับ และยังมีพาหนะโคตรเท่ครับให้เราได้ขับขี่กันเพื่อเพิ่มความรวดเร็วในการเดินทางด้วย สำหรับคนที่สนใจนะครับลิงก์ดาวน์โหลดผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แถมมี item code แจกด้วยนะงั้นก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นเบื้องต้นเลยกันแล้วกันว่าเล่นยังไงครับ เมื่อเริ่มต้นเกมมานะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกตัวละครได้ทั้งชายทั้งหญิงนะครับ ส่วนอาชีพนะครับท่านผู้ชมยังไม่สามารถที่จะเลือกได้ตั้งแต่ตอนสร้างตัวละครนะ จะต้องเล่นไปสักพักหนึ่งก่อนราวๆเลเวล10ครับถึงจะสามารถเลือกได้สำหรับอาชีพนะครับก็จะมีเบื้องต้นทั้งหมด 5 อาชีพด้วยกันคือมีอัศวินนะครับใช้ดาบโล่แล้วก็สไตล์การต่อสู้จะเป็นระยะใกล้นะครับแล้วก็นักเวทแน่นอนครับใช้ไม้เท้าแล้วก็เป็นนักเวทเนาะโจมตีจากระยะไกลครับส่วนต่อมาคือ Priest ครับ Priest เนี่ยก็คือจะเป็นการต่อสู้ระยะใกล้นะครับใช้กระบองทุบนะครับไม่ได้ยิงเวทมนต์นะแต่ว่าจะเป็นสายสนับสนุนที่ปาร์ตี้ต้องการนั่นเองครับอาชีพต่อมา Jester หรือว่าตัวตลกนั่นเองนะครับก็ใช้อาวุธเป็นมีดสั้นโจมตีจากระยะไกลนะครับและอาชีพสุดท้ายคือ Warrior ครับดาบใหญ่โจมตีระยะใกล้นั่นเองครับเมื่อเราเลือกอาชีพได้แล้วทำ quest แค่แป๊บเดียวครับเราก็จะกลายเป็นอาชีพที่เราเลือกอย่างเต็มตัวครับแถมยังมีพิธีเฉลิมฉลองการเปลี่ยนอาชีพให้เราด้วยนะ เพราะวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมคลิกที่บริเวณด้านซ้ายได้เลยตรงนี้นะด้านซ้ายบนจะเป็นการเดิน quest อัตโนมัตินั่นเองครับเนื่องจากเป็นเกมมือถือเนาะก็จะมีระบบอำนวยความสะดวกอะไรพวกนี้ให้ครับก็จะทำการต่อสู้ให้อะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับแต่มันก็จะมีบาง quest นะครับที่เรากดแล้วเนี่ยมันไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับคือเราจะเป็นจะต้องอ่านนิดนึงนะครับว่าเขาให้ทำอะไรเช่นเขาบอกว่าให้ผมเนี่ยเปิดหน้าจอของ skill ขึ้นมานะครับก็เมนูทั้งหลายแหล่เนี่ยจะแอบอยู่ที่ด้านขวาบนนะครับส่วน skill ก็อยู่ตรงไหนนะนี่ใช่ไหมนั่นแหละหาให้เจอแล้วกันนะครับแค่นี้แหละครับก็จะเสร็จ quest แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้ auto อย่างเดียวนะครับต้องอ่านด้วยส่วนการทำ combo เกมนี้ก็มีนะครับให้เราเนี่ยทำการแตะปุ่มโจมตีรัวๆนะครับท่านผู้ชมจะเห็นด้านล่างเห็นไหมมันขึ้นฮิตรัวๆๆๆๆเลยนั่นแหละเมื่อเกจมันหมดอ่ะจะมีการคำนวณครับต้องอ่านไวๆนิดนึงครับว่าจะได้โบนัสอะไรเช่นได้โบนัสการปั๊มยาปั๊มยาแล้วมันจะเด้งมากขึ้นอะไรแบบนี้ แต่ในความเป็นจริงเราไม่ต้องรอเกจหมดก็ได้นะครับเราแตะไม่กี่ทีเราสไลด์ขึ้นได้เลยครับคือจริงๆจำนวนการกดเนี่ยมันจะส่งผลต่อ buff ว่าเราจะได้อะไรด้วยนะเดี๋ยวผมค่อยเปิดให้ดูอีกทีก็แล้วกันที่หลายคนอาจจะสงสัยว่าโหกดอย่างนี้ไม่เมื่อยมือตายเลยเหรอนี่มันมีคำสั่งนี่ครับ repeat mode แต่อาจจะต้องเล่นไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับมันถึงจะมีการใช้ repeat mode ให้เราเห็นไหมครับแต่ว่าการใช้ repeat mode เนี่ยมันจะรอเกจหมดพอเข้าใจอย่างมันก็จะช้ากว่าการเล่นเองนั่นเองครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเล่นเองได้ก็จัดไปครับ combo สไลด์หน้าจอกันรัวๆไปเลยแล้วทีนี้ตัวของ buff ที่ผมบอกเนี่ยเราไปดูตรงไหนให้เราเปิด option ขึ้นมาด้านขวาบนนะครับมันจะมีส่วนที่เป็น combo อยู่ตรงนี้ แล้วก็มาดูด้านซ้ายครับเขาก็จะมีบอกว่าถ้าเกิดผมทำ combo แค่ 3 ครั้งเนี่ยจะได้รับตัวของอัตราฟื้นฟูด้วย HP Potion เพิ่มขึ้น 3%เป็นเวลา 3 วินาที ถ้าเป็น 5 combo ก็จะเป็น Mana Potion แทน และจะเห็นว่าเดี๋ยวถ้าเกิด combo เราเลเวลสูงขึ้นเนี่ยมันจะมี status bonus เพิ่มเติมขึ้นด้วยอ้าวแล้วเราจะเพิ่มเลเวล combo ได้ไง ดูด้านขวาได้เลยเห็นไหมครับมันจะมีพวกไอเทมที่ drop มาจากกิจกรรมต่างๆ หรือการทำ quest นะครับให้เรามากดใช้เพื่อเพิ่มเลเวลของ combo นั่นเอง และถ้าเกิดท่านผู้ชมทำ combo ไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีการสะสมเกจ fever ครับและเมื่อสะสมครบนะครับมันจะมีการกระพริบบอกแบบนี้ท่านผู้ชมกดคำว่า fever ได้เลยครับจะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยเป็นอมตะช่วงระยะเวลาหนึ่งเลยนะครับอันนี้เหมาะมากกับการล่า monster แล้วใส่ skill กันรัวๆรัวๆคำถามต่อมาคือแล้วเราจะเรียน skill ให้มันเยอะๆได้ยังไงใช่ไหมครับก็ท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องไปหาไอเทมที่มันหน้าตาประมาณแบบนี้ก่อนนี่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 ซึ่งมันได้จากหลายที่มากเลยไม่ว่าจะเป็นการเล่นในกิจกรรมต่างๆ หรือว่า Achievement ครับ Achievement เนี่ยเราก็ไปเช็คได้ที่ตรงนี้นะนั่นแหละมันก็จะมีการแจกเป็นระยะระยะด้วยนะครับเมื่อเราได้มาในระดับหนึ่งแล้วนะครับให้ไปที่ระบบ skill นะครับเราจะสามารถเรียน skill ได้คือเดิมทีไม่มีสัก skill เลยนะแต่ตัวเกมจะสอนให้เราเรียน skill แรกนะครับและตอนนี้ผมกำลังเก็บหนังสือ skill เพื่อที่จะเรียนท่านี้อยู่ครับ Fire Strike ครับผมเวลาจะเรียนกดสร้างได้เลยครับเขาก็จะมีบอกว่าต้องใช้ไอเทมอะไรบ้างนะครับซึ่งพวกนี้เราได้จากการเล่นอยู่แล้วครับ และถ้าเกิดว่าเราชอบท่านี้มากๆเนี่ยเราก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะก็แค่แตะเข้าไปแล้วก็กดตัวนี้ครับ enhancement นะครับแต่ว่ามันจะใช้ตัวไอเทมชนิดเดียวกันกับที่เราจะเรียน skill ใหม่เพราะฉะนั้นชั่งใจดีๆกันละกันนะว่าจะเรียน skill ใหม่ก่อนหรือว่าจะอัพ skill ก่อน เมื่อท่านผู้ชมเล่นมาสักพักหนึ่งครับเขาจะให้เราเนี่ยทำการตกปลาครับคือจะมาติดที่ NPC คนนี้เนี่ยแหละนะครับเผื่อใครหาไม่เจออยู่ตรงนี้นะนี่ด้านซ้ายของเมืองอีลิมเลยหลังจากนั้นให้เรากดบริเวณด้านซ้ายล่างนะครับที่เป็นรูปตกปลาได้นะครับก็คือกดตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ดูด้านขวาล่างครับเขาจะมีให้เราเลือกอุปกรณ์ใส่ก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับจะเป็นเบ็ดจะเป็นเหยื่ออะไรยังไงเอาให้เต็มที่นะฮะแล้วถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากจะตกปลาอัตโนมัติเนี่ยต้องซื้อตะขออันนี้มาก่อนนะนั่นแหละแล้วตะขอเนี่ยซื้อที่ไหนก็ซื้อที่คนนี้นั่นแหละซื้อได้เลยนะครับแล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็น auto ก็คือเราไม่ต้องกดเองแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่อะครับมันก็จะเป็นการตกแบบ manual เดี๋ยวผมตกแบบ manual ให้ดูก่อนกันละกันเนาะจะได้ตกปลาเป็นเมื่อเราเริ่มตกปลานะครับให้รอสักพักหนึ่งนะครับจนกว่าปลาเนี่ยมันจะทำการกินเบ็ดนะครับหลังจากนั้นก็ให้เรากดตัวนี้ที่เดิมเลยนะครับเพื่อเริ่มทำการตกปลานะครับแล้วก็กดค้างไว้นะครับพยายามเลี้ยงปลาเนี่ยให้อยู่ตรงกลางนะครับก็คือต้องแตะค้างไว้แล้วก็ปล่อยค้างไว้แล้วก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้ปลาและปลาเนี่ยก็จะเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการคราฟของด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมว่างๆนะครับไม่รู้จะทำอะไรก็ตกปลาเล่นได้ส่วนประเด็นต่อมาเลยคือเรื่องยานั่นเองครับถ้าเกิดยาหมดทำยังไงนะครับก็แนะนำให้กลับบ้านก่อนก็ได้ครับตรง minimap เห็นไหมครับเรากดที่บ้านก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าสู้อยู่ใช่ไหมกลับบ้านไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเราอาจจะออกจากการต่อสู้ก่อนครับเดินหนีศัตรูก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยกดนะครับนี่ไงเห็นไหมเขาถามว่าอยากจะไปที่เมืองอีลิมไหมถ้าเกิดว่าเรามีตั๋ว warp จะ warp ไปก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัววาร์ปเนี่ยให้คลิกที่ minimap ขึ้นมานะครับแล้วก็ไปที่ World Map นะครับแล้วเราก็คลิกเลยว่าเราจะไปที่ไหนสมมุติแล้วกันผมจะมาที่นี่ผมก็คลิกเข้าไปนะครับแล้วมันจะมีจุดวาร์ปอยู่เห็นไหมครับคลิกที่ปุ่มวาร์ปได้เลยครับตัวละครเราจะเดินไปเลยครับพอเข้ามาในเมืองแล้วนะครับดูด้านล่างครับมันจะมีเมนูที่สำคัญเด้งขึ้นมา3อันเลยครับอันแรกนี่ก็คือการซื้อยานั่นเองครับเราแตะได้เลยนะตัวละครเราจะเดินมาหา NPC เลยแล้วกดตรงนี้ครับก็จะทำการซื้อไอเทมได้แล้วเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นยา HP ยา mana ก็มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่จะพบเจอเลยคือกระเป๋าเต็มนั่นเองครับคือเกมนี้เขาจะให้กระเป๋าเรามา100ช่องครับมีวิธีการจัดการ2อย่างคือกด dismantle นะฮะเพื่อที่จะทำการย่อยของทิ้งครับเมื่อเราย่อยของทิ้งเนี่ยเราจะได้รับไอเทมที่ใช้ในการอัปเกรดหรือว่า craft ของมาด้วยนะ อีกวิธีหนึ่งเลยคือเอาไปฝากไว้นี่ไงครับที่ storage manager กดตัวนี้ก็ได้ครับเมื่อเราอยู่ที่เมืองครับตัวละครก็จะเดินไปให้เหมือนเดิมครับ ทีนี้เราอยากจะฝากอะไรก็ฝากได้เลยครับและมันมีคลังของเซิร์ฟเวอร์ด้วยนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราได้ไอเทมที่มันคนละคลาสกันน่ะเราอาจจะเอาไปให้อีกตัวละครหนึ่งก็ได้นะ ทีนี้ปัญหาต่อมาเลยคือ monster เนี่ยเลือดมันเยอะมากเลยใช่ไหมครับเรากว่าจะเอามันลงได้เนี่ยใช้ระยะเวลาหนึ่งเหมือนกันแล้วเราแก้ไขไงดีใช่ไหมครับมี2วิธีเลยวิธีแรกไปหาเพื่อนมาเล่นด้วยครับก็คือกดบริเวณด้านซ้ายตรงนี้ก็ได้มันจะมีการสร้างปาร์ตี้ไงนั่นแหละก็ตั้งปงตั้งตี้อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดที่ช่องแชทได้เลยนะครับแล้วเราก็เลือกเลยใครที่เขากำลังคุยอยู่เนี่ยเราสามารถที่จะกดที่ชื่อเขาได้นะครับแล้วก็สามารถชวนเขาก็ได้นะครับหรือว่าจะขอเป็นเพื่อนก็ทำได้ที่ตรงนี้เลยและถ้าเกิดว่าอยากจะออกปาร์ตี้ก็ทำได้ง่ายๆตรงนี้แหละครับก็คือแตะเข้ามาแล้วกดออกแค่นี้แหละจบ แต่ถ้าเกิดอยากจะชวนเพื่อนกันจริงๆนะครับก็คลิกที่เพื่อนได้เลยนะครับแล้วด้านบนเนี่ยมันจะมีขอเป็นเพื่อนนู่นนั่นนี่อยู่นะครับก็คืออยู่บริเวณนี้แหละแล้วท่านผู้ชมก็จะเห็นว่ามันไม่มีการดีลของหรือเดลของนะครับเพราะว่าเกมเนี้ยเขาจะมีตลาดกลางอยู่ตรงนี้ครับ Item Exchange นะครับซึ่งก็จะไปขายจะซื้ออะไรก็เต็มที่เลยนะครับผ่านตลาดกลางนะครับโดยสกุลเงินที่จะใช้ซื้อขายกันเนี่ยจะเป็นเพชรสีม่วงที่ได้จากการเติมเงินนั่นเองครับเพราะฉะนั้นใครเป็นสายฟรีแล้วก็อย่าลืมหาของมาขายเยอะๆนะครับแล้วก็ภาวนาให้มีคนเนี่ยมาซื้อของที่เราขายด้วย ส่วนระบบเพื่อนกับกิลนะครับก็มีอยู่แล้วเนาะก็เปิดเมนูขึ้นมาครับนี่เลยครับระบบเพื่อนนะครับก็สามารถที่จะ add จะเอิร์ธจะบล็อกอะไรกันก็ที่นี่ได้เลยง่ายๆนะครับเผื่อเราไม่เจอเพื่อนที่เขาอยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ยเนาะส่วนระบบกิลนะครับก็จะอยู่บริเวณตรงนี้ครับใกล้ๆกับ Item Exchange นะครับซึ่งคอนเทนต์กิลตอนนี้เนี่ยเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดเช็คชื่อแล้วก็กดบริจาคด้วยนะครับเลเวลกิลเนี่ยจะได้สูงไวๆครับแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยคอนเทนต์ของกิลอาจจะยังไม่ค่อยมีอะไรครับก็เรียกได้ว่าเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะรอกิจกรรมกิลในอนาคตกันแล้วกัน ส่วนวิธีต่อมาคือการเพิ่มความเก่งให้ตัวละครนั่นเองครับซึ่งมันมีหลากหลายวิธีมากครับเช่นอัพ status ก่อนเลยด้านซ้ายบนนะฮะเขาจะมีแจ้งเตือนอยู่แล้วเนาะว่าเอ้ยเรามีแต้มเหลือนะอย่าลืมมาอัพกันละกันแล้วคำถามคือควรอัพอะไรแต่ละอาชีพเขาจะมีบอกอยู่แล้วนะครับว่าควรอัพอะไรแต่ถ้าเกิดว่าขี้เกียจจะคิดก็คือกดแจกจ่ายโดยอัตโนมัติก็ได้มันก็จะทำการใส่ให้เราเลยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็จะอยู่ด้านขวาบนนะครับมีหลายระบบมากเลยครับเช่นสัตว์เลี้ยง costume อะไรพวกเนี้ยซึ่งไอ้2อย่างเนี้ยมันสามารถเปิดกระชับปองได้ด้วยเดี๋ยวผมพาไปเปิดเลยแล้วกันนี่ตรงนี้นะ summon ท่านผู้ชมจะได้เปิดฟรีอยู่แล้ว 2 ตัวตามระบบของเกมนะครับ แล้วก็จะได้รับตั๋วฟรีมาอีก 10 ใบนะฮะ งั้นเดี๋ยวผมจัดไปเลยกันแล้วกัน ดูซิได้ใครบ้างนะฮะ โอ้ ดูไม่ออกเลยครับว่าดีหรือไม่ดีอุ้ยมีสีม่วง สีน้ำเงิน สีเขียว สีขาวนะฮะเอาเปิดเลย มีคำสั่งเปิดอัตโนมัติ เปิดเลยครับผม โอ้ ก็จะเห็นว่าสีม่วงนี่เป็นตัวที่ดีที่สุดที่ผมได้นะครับ ไม่มั่นใจว่ามีสูงกว่านี้หรือเปล่านะ ส่วนอีก 2 ตู้นะครับ มันจะต้องใช้เพชรที่ได้จากการเติมเงินนะฮะ ถึงจะสามารถเปิดได้ เพราะฉะนั้นขอข้ามกันละกัน เอาล่ะทีนี้ก็ให้เปิดเมนูขึ้นมาครับ เดี๋ยวเราจะไปอัปเกรดสัตว์เลี้ยงกันก่อนเลย สัตว์เลี้ยงเนี่ยตัวเกมจะแจกมาจากการเล่นอยู่แล้ว 2 ตัวถูกไหมนั่นแหละ แล้วเราก็สามารถที่จะเอาพวกนี้เนี่ยไป level up นะครับ เพื่อเพิ่มความเก่งได้นะครับ เอาไป evolution นะครับ หรือว่าวิวัฒนาการได้ด้วย แต่ว่าจะต้องไปเก็บเลเวลให้มันเต็มก่อนเนาะ แล้วก็จะมีการอัปเกรด skill ด้วยนะครับ แต่ ส่วนนั้นต่อมาคือการวิวัฒนาการนะครับ แต่ต้องไปอัปเกรดตัวละครหรือสัตว์เลี้ยงนะให้มันเลเวลตันของมันก่อนนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ skill ด้วยนะครับ ซึ่ง skill เขาบอกว่ามันจะได้ของมันเองตามเลเวล คือเลเวลถึงเนี่ยมันจะได้ของมันเองอะไรงั้นนะครับ ส่วนอันนี้ครับยังกดไม่ได้ต้องเลเวล30 ก่อนนะครับ แต่ว่าผมไปอ่าน spoil มาเรียบร้อยแล้วครับ จริงๆเขาก็เขียนไว้อยู่ตรงนี้นั่นแหละ มันก็จะเป็นคู่มือของเกมนั่นแหละครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันเอาไว้ใช้ในการประเมินสัตว์เลี้ยงและทำให้ status เนี่ยมันมากขึ้นด้วยครับส่วนนั้นต่อมาเป็นการผสมสัตว์นะครับ คือการผสมสัตว์เนี่ยเราจะต้องใส่เข้าไป 5 ตัวนะครับ แล้วมันก็จะสุ่มออกมาว่าจะได้ rank เดิมไหมก็คือสีเขียวเหมือนเดิมไหม หรือว่าจะเลื่อน rank กลายเป็นสีน้ำเงินอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ และสุดท้ายคือการเอาตัวพวกนี้แหละไปขายนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าเราขายเนี่ยเราจะได้รับตัวของ EXP ของสัตว์เลี้ยงมา เราจะได้เอาไอ้พวกนี้นี่แหละไปอัปเกรดตัวละครที่เราเล่นนั่นเองครับหมายถึงสัตว์เลี้ยงอะนะ ตัวนั้นต่อมาเป็น costume นะครับ คือ costume เนี่ยตัวเกมจะแจกพวกกระต่ายมาให้เราอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นรางวัลที่เราช่วยกันลงทะเบียนล่วงหน้านั่นเองครับ ผมติดตั้งครบเรียบร้อยแล้ว คือเวลาเราติดตั้งเนี่ยเราดูด้านซ้ายได้นะครับ นี่คือเป็น costume ที่เราสวมใส่ แต่ว่ารูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยมันไม่ได้แสดงออกไปด้านนอกถูกไหมครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้แสดงออกไปด้านนอกเนี่ยก็คือกดตัวนี้ครับ ตัวเลือกการแสดงผล แล้วก็เลือกตรงนี้แยกส่วน แค่นี้แหละครับ ถ้าเกิดเราออกไปด้านนอกก็จะเห็นว่ามันแสดงผลเป็นชุดกระต่ายที่ผมต้องการไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนอกจากนี้เรายังสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะ คือมีการประเมินเหมือนกับตัวของสัตว์เลี้ยงเลยนะครับ แล้วก็จะมีการตีบวกด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการเอามาผสม แล้วก็มีการเอาไปย่อย เห็นไหมว่ามันมีลักษณะคล้ายกับตัวระบบสัตว์เลี้ยงเลย ส่วนต่อมาคืออันนี้นะครับ glider นะครับ มันคือพวกยานพาหนะของเรานั่นเองนะครับ สามารถอัปเกรดได้ด้วยเนาะ แล้วก็ skin ก็มีด้วยนะครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยเขาจะมีให้เราใช้2 skin นี้เท่านั้นนะ ส่วนนั้นต่อมาเป็นระบบ skill อันนี้อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมครับนั่นแหละมันเพิ่มความเก่งให้เราได้ด้วย combo ก็เหมือนกันนะครับ เพราะว่าทั้ง2อย่างเนี่ยมันสามารถอัปเกรดได้ใช่ไหมครับนั่นแหละ แล้วก็อันต่อมาคืออันนี้เลยครับ จะเป็นเรื่องของการตีบวกท่านผู้ชมน่าจะเห็นแล้วว่าอุปกรณ์ของผมเนี่ยมันมีสีเขียวๆล้อมรอบอยู่นะครับ นั่นแหละครับ เป็นเพราะว่าการตีบวกนั่นเองครับ ถ้าเกิดจะตีบวกก็ง่ายๆ คลิกเลือกอุปกรณ์เสร็จปั๊บก็ตีบวกได้เลย แต่ว่ามันมีโอกาสล้มเหลวด้วยนะก็ต้องวัดดวงกันไปครับว่าจะตีติดหรือว่าตีไม่ติดครับ ส่วนอันต่อมาเป็นการ combine นะครับ คือท่านผู้ชมจะต้องเอาอุปกรณ์ชนิดเดียวกันมาทำการผสมกันนั่นเองครับ จะเป็นการตีบวกอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ และสุดท้ายคือการย่อยของอันนี้พูดไปแล้วใช่ไหมครับกระเป๋าจะเต็มก็อย่าลืมมาย่อยด้วยกันแล้วกัน และถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยไปทำ quest ต่อแล้วสู้ไม่ไหวอีกนะครับ ก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมประจำวันนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้นี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็น request board หรือว่า dungeon request board เนี่ยจะเป็น quest ป้ายครับ เรากดเสร็จปั๊บมันจะเปิดหน้าตาแบบนี้ขึ้นมา เราสามารถกดรับได้วันหนึ่ง6 quest นะครับ ก็ดูนิดนึงหน่อยก็แล้วกันว่า3 quest เนี่ยท่านผู้ชมทำไหวไหม แต่ว่า rank มันค่อนข้างต่ำครับ อยากทำ rank S อะไรเงี้ยก็สามารถกด reset ได้ โอเค สุ่มได้ rank S 2 อันครับ อันนี้น่าจะทำง่ายเลยครับ ใช้ 120 MP Potion นะครับ ส่วนอีกอันนึงคือ dungeon ใช่ไหมครับ ผมจะบอกว่า dungeon เกมนี้มีค่อนข้างเยอะนะ อย่างเช่น dungeon เดี่ยวครับ solo dungeon ลงไปแล้วก็จะได้เงินได้รับ EXP ได้รับอุปกรณ์อะไรพวกนี้ด้วย แล้วมันมีเลเวลของมันด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยเลเวลถึงมันจะปลดล็อกขึ้นมา แล้วมันจะมีบอกด้วยว่าค่า CP ที่แนะนำเนี่ยเท่าไหร่นะครับซึ่ง dungeon แรกเนี่ยเราจะได้รับเป็นตัวกล่องนะครับ เปิดขึ้นมาแล้วก็จะสุ่มว่าเราจะได้รับอุปกรณ์อะไรนะครับ ส่วนอีก dungeon หนึ่งคือจะได้เงินค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนด้านบนเป็น Daily Dungeon หรือว่า dungeon ประจำวันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะได้กล่องแดงครับ จะมีโอกาสได้ Forest Cover นะครับ ได้ Mission Coin ซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยเอาไปแลกเปลี่ยนไอเทมได้อีกทีนึง และสุดท้ายเป็น Party Dungeon นะครับ กว่าจะเปิดเลเวล 49 ครับ ก็คือลง dungeon กับผองเพื่อนนั่นเองนะครับ อันนี้ได้กล่องมังกรน่าสนใจมากครับ เพราะว่ามันมีอุปกรณ์ระดับตำนานอยู่นะฮะ ส่วนที่ผมพูดเมื่อกี้ว่าเราจะได้รับไอเทมที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนอ่ะ แล้วมันไปแลกเปลี่ยนตรงไหนใช่ไหมครับ เดี๋ยวพาไปดู ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเปิด minimap ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดที่ตรงนี้นะ แล้วสไลด์ลงไปด้านล่างนิดนึงครับ จนกว่าจะเจอหมวดสีส้ม พวกนี้นี่แหละครับ ก็คือเราสามารถเอาไอเทมที่เราได้จาก quest ต่างๆไปแลกได้ยกตัวอย่างอันนี้ก็แล้วกันก็คือเป็น Clover Exchanger เสร็จแล้วตัวเกมก็จะพามาหา NPC ที่เกี่ยวข้องให้เลยแบบอัตโนมัติเหมือนเดิมครับ ท่านผู้ชมก็กดตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ลองดูว่าจะแลกกับอะไรครับ ช่วงแรกนะเหรอ ผมว่าผมแลกหนังสือ skill ดีกว่าไหมจะได้มี skill เยอะๆ และไหนๆก็มาบริเวณนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมดู minimap ดีๆเนี่ยจะเห็นว่าพวก NPC ที่เป็นสีส้มจะอยู่บริเวณนี้หมดเลยครับ แล้วก็เดินคุยไปทั่วเลยก็ได้ครับ เราจะได้ดูซิว่าตอนนี้เรามีของที่จะแลกเนี่ยมากพอหรือยัง ส่วนเสริมอื่นๆที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับ มีอะไรบ้างใช่ไหมครับมี Achievement นะครับที่เอาไว้รับของรางวัลฟรีนั่นแหละ หลังจากที่ท่านผู้ชมไปทำ quest นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็จะมีส่วนของ Codex Codex นี่คือจะเป็นเหมือนสารานุกรมของเกมนี้นะครับ ไม่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะไปทำการต่อสู้มา หรือว่ามี costume มีสัตว์เลี้ยง มีสัตว์ขี่อะไรเงี้ย มันจะมีเหมือนกับแต้มสะสมของครับ เมื่อสะสมครบก็รับของรางวัลได้ นี่ถ้าเกิดผมอยากได้มอเตอร์ไซค์สุดเฉียวอันเนี้ย ผมก็ต้องมีตัวของสัตว์ขี่หรือว่ายานพาหนะให้มันเยอะๆก่อน ส่วนนั้นต่อมาอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือจะเป็นอารมณ์ประมาณ Battle Pass นั่นเองครับ เขาจะมีกิจวัตรประจำวันให้เราทำนะครับ ทำเสร็จรับของรางวัลได้นะครับ และก็จะมีตัวของเลเวลของ Pass ด้วยใช่ไหม นั่นแหละ ก็จะสามารถมารับของได้อีกทอดหนึ่ง แล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะได้ของมากกว่าเดิมก็ทำการซื้อได้นะครับ อันนี้ต้องจ่ายเงินจริงนะ ส่วนอีกอันนึงคือ Seal Talk นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนกับเราลงรายละเอียดของเราไว้อะไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายของเราเอยอะไรเอยนู่นนั่นนี่นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกเพศเรื่องการศึกษา เหมือนกับพูดง่ายๆ เป็นหน้าโปรไฟล์นั่นแหละเผื่อเราแบบจะไปจีบสาว หรือว่าจะไปเล่นกับผู้เล่นอื่นอะไรเงี้ยเนาะจะได้เห็นกันไงว่าใครกันนะที่เล่นตัวละครตัวนี้อยู่และไอ้เกมเนี้ยมันมีระบบคู่รักด้วยนะครับ แต่ว่าผมยังเล่นไม่ถึงเอาไว้ว่าเดี๋ยวติดไว้ก่อนกันแล้วกันครับ มีโอกาสเดี๋ยวจะกลับมาเจอกันได้ใหม่สำหรับระบบที่ยังไม่ได้พูดถึงในขณะนี้นะครับ เอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอีเวนต์ในช่วงนี้กันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง กดตรงนี้เลยก็ได้นะครับเขาก็จะเปิดอีเวนต์ที่อยู่ในช่วงนี้ขึ้นมา มาดูทีละกิจกรรมเลยครับ กิจกรรมแรกนะครับ เป็นการทอยเต๋านั่นเองครับ ลูกเต๋าเนี่ยเรากดคำว่าได้จากเลยก็ได้นะ มันจะเปิดร้านค้าขึ้นมา สไลด์มาด้านขวาก็จะเจอ ก็จะมีเพชรสีฟ้ากับเพชรที่มันเป็นสีชมพูที่ต้องเติมเงินใช่ไหมครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวผมซื้อสักหน่อยก็แล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ไม่รู้จะเอาเพชรไปทำอะไร ซื้อมาสัก5อันก็แล้วกัน หลังจากนั้นก็กลับมาทอยเต๋าเลยกันแล้วกันครับ มาดูซิได้อะไรบ้างนะครับ อันนี้ได้หมายเลข2ครับ อ้าว ได้เพชรกลับคืนมา โอเค จัดไป หมุนต่อ หมุนต่อ เอ้ย ไม่ใช่ ทอยต่อ รอบนี้เบอร์4ครับ ได้อะไร ได้ตังค์ อ๋อ ไม่ใช่ได้ตังค์ ได้อาหาร โอเค นับเลขผิดซะอย่างนั้น สงสัยดึกแล้วเบลอไปนิดนึง อีก3อันดูซิได้อะไรเอ่ย 4 โอเค อันนี้ก็คือเอาไว้อัปเกรด combo เนาะ อันต่อมา อันนี้1ครับผม ได้ตังค์ โอเค ไม่มีปัญหา อันสุดท้ายครับ มา เบอร์5ครับ ลงที่ไหนเอ่ย ได้มานาอีก100ขวดก็โอเคครับ แล้วของเนี่ยมันยังไม่เด้งเข้าตัวนะ ท่านผู้ชมกดที่เมนูจดหมายด้านขวาบนอ่ะเนาะ เพื่อที่จะรับของรางวัลได้นะครับ รางวัลเนี่ยมันจะเข้าส่วนในเมนูของเซิร์ฟเวอร์นะ กดรับแล้วก็ลบไปเลยก็แล้วกัน ส่วนกิจกรรมต่อมานะครับ อันนี้คือมีช่วงเวลาด้วยนะครับ คือท่านผู้ชมทำ quest มาอะไรมาเนี่ย เราได้เหรียญกระต่ายมาที่เป็นสีทองอ่ะ เราเอาไปแลกกับ NPC ได้นะ กด Fast Travel มาได้เลย เขาจะพามานะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีการแลกตั๋ว Fast Travel นะครับ แล้วก็จะมี costume อันนี้ครับผม ส่วนนั้นต่อมาเป็นรางวัลของการ login เนาะ ก็อย่างที่เห็นครับว่ามีการแจกลูกเต๋าด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมอาจจะหาไม่เจอเท่านั้นเอง ไม่เป็นไรครับ มีแจกฟรีด้วย ส่วนต่อมาคือรางวัล level up นั่นเองครับ ยิ่ง level up ยิ่งได้เพชรสีฟ้าหรือน้ำเงินเนี่ยค่อนข้างเยอะครับ ส่วนคนที่เป็นสายเปย์นะครับ ก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมด้วยนะ รวมไปถึงถ้าเกิดเอาเพชรไปใช้จ่ายก็ได้รับรางวัลต่ออีกนะครับ ส่วนอันสุดท้ายคือรางวัลออนไลน์นั่นเองครับ ยิ่งออนไลน์ก็ยิ่งได้รับเงินในเกมเยอะครับ ทีนี้เรามาว่าด้วยเรื่องของ item code กันแล้วกันนะครับ แล้วเราจะไปกรอกที่ไหนอะไรไงใช่ไหมครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเปิด option ขึ้นมาก่อนเลยนะครับ ตรงนี้นะที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ แล้วก็กดที่บริเวณนี้ครับ อันเนี้ยมันจะเป็น CS code ของเราเองครับ ให้เราแตะได้เลยนะครับ มันจะเป็นการ Copy เข้าไปใน clipboard เลย หลังจากนั้นให้ท่านผู้ชมเนี่ยเปิดเว็บไซต์นี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปดูได้เลยนะครับ กดเสร็จปั๊บมันจะเด้งมาที่หน้าจอนี้ใช่ไหม หลังจากนั้นเราก็เอามาวางไว้ที่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ให้เรียบร้อยครับ ใครเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนก็เลือกให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ใส่โค้ดนี้เข้าไปเลยครับ SEALM999FUN นะครับ แล้วก็กด confirm เท่านี้แหละครับ ก็เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็กลับมาที่ตัวเกมนะครับ แล้วก็ไปกดที่ตัวจดหมายนะครับ ดูซิว่าเราได้รับอะไรเป็นการตอบแทน โอ้ ได้เพชร500นะฮะ แล้วก็ได้ยาอีกอย่างละ 100 นะครับ ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้นะครับ ก็ให้เปิดเมนูขึ้นมาก่อน แล้วมันจะอยู่ด้านขวาล่างตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะปรับปรุงพวกกราฟิกต่างๆ ได้ อันนี้คือผมปรับเท่าที่ผมปรับไหวนะ ก็คือจะปรับประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จะมีการตั้งค่าการต่อสู้ด้วยครับ คือจะใช้ยาตอนที่ HP หรือว่า mana เหลือเท่าไหร่ และเวลาบอทเนี่ยจะบอทแบบยืนใกล้ๆไหมหรือไม่สนใจก็คือไปหวดหมดอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วก็อันนี้ด้วยนะเรื่องของการใช้ skill อ่ะ คือเราสามารถเซตได้ด้วยนะครับ ว่าจะให้ใช้ skill อะไรบ้างนู่นนั่นนี่นะครับ แล้วก็มีการตั้งค่าการโต้ตอบกลับ ก็คือเวลาโดน monster โจมตีอ่ะก็จะมีการโจมตีสวนนั่นเอง แล้วก็มีการสั่งให้ jam monster ได้ด้วยนะ ส่วนเรื่องของภาษานะครับท่านผู้ชมต้องกลับมาที่เมนู Account ก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ จะเห็นว่ามันมีภาษาแอบอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปรีวิวฉบับเบื้องต้นของเกม Seal Mobile เนี่ยก็ขอไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะไว้มีโอกาสแล้วก็กลับมาเจอกันได้ใหม่ ส่วนใครที่สนใจแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ